สวัสดีครับเพื่อนๆและสมาชิกทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับสำหรับช่องเจาะเลขเด่น Thai lottery by แอด1นะครับ ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีนะครับกับเพื่อนๆที่ถูกรางวัลนะครับในงวดที่ผ่านมา ในวันนี้นะครับแอดมินก็ มีสูตรหลักร้อยนะครับที่รอคอยนะครับ จะสังเกตเห็นว่าหลักร้อยที่ผ่านมาได้ลงสื่อไปแล้วนะครับแล้วก็ได้ ตัวเด่นนะครับสำหรับหลักร้อย ไม่กี่ตัวนะครับ สูตรก็มีอยู่3สูตรนะครับ ก็ปรับปรุงสูตรแล้วก็ประสบความสำเร็จไปนะครับมีสมาชิกนะครับที่คำนวณเป็นแล้วนะครับ ก็นำไปคำนวณต่อได้เลยนะครับ สำหรับ ท่านสมาชิกที่คำนวณไม่เป็นนะครับหรือ อยากดูแอดมินคำนวณก็เดี๋ยวเราจะมาคำนวณพร้อมๆกันนะครับว่า ในงวดต่อไปของวันที่1มีนาคม ที่จะถึงเนี่ยครับ จะมีหลักร้อยเด่นเลขอะไรบ้างนะครับ ก่อนอื่นเราไปดูหลักร้อยในงวดที่ผ่านมานะครับ หลักร้อยงวดที่ผ่านมานะครับขออนุญาตเลื่อนนิดนึงนะครับ จะสังเกตเห็นว่า หลักร้อย3สูตรของเราก็มีสูตรที่1นะครับสูตรที่2และสูตรที่3นะครับ จับชนแล้วได้เลข5และเลข6นะครับ ผลรางวัลงวดประจำวันที่16กุมภาพันธ์พ.ศ. 2564สลากกินแบ่งรัฐบาลประกาศมาเป็น603นะครับเพราะฉะนั้นหลักร้อยที่เรา คำนวณไว้นะครับ ก็มีเลข6นะครับ ก็ถูกไปอย่างนี้นะครับ ขออนุญาตใส่ปากกาไฮไลท์สักนิดหนึ่งนะครับ ในงวดที่จะถึงนะครับ มีวิธีการคิดในสูตรที่1แบบไหน สูตรที่2คิดอย่างไรและสูตรที่3ตัดแล้วเหลือเลขอะไรนะครับ สำหรับสมาชิกที่เข้ามาใหม่นะครับถ้ายังไม่ได้ เข้าใจในสูตรต่างๆเดี๋ยวเรามาทำพร้อมๆกันนะครับเราไปเริ่มทำในสูตรที่1กันก่อนนะครับ ครับจะเห็นว่าแอดมินได้นำออกสื่อไปตั้งแต่งวดที่ออก083นะครับ เป็นงวดที่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10งวดที่ผ่านมาเป็นงวดที่11นะครับ เลขที่ออกนะครับ ก็คือ6 0 และ 3 แบบนี้นะครับ ซึ่งก็จะตรงที่เลข 6 ในแผงแบบนี้นะครับ ก็ถูกไป นะครับ หลักร้อยในสูตรที่1นะครับ สูตรก็มีอยู่ว่าเราจะใช้หลักหมื่นนะครับ หน่วย 10 ร้อยพันหมื่นหมื่นคือ2นะครับนำ2ไปวาง บวกด้วยหลักพันนะครับ หน่วย 10 ร้อยพันพันคือ4นะครับ นำ4ไปวางแบบนี้นะครับ2บวก4นะครับเท่ากับ6นำ6ไปวางนะครับบวก1คงที่ เป็น 7 8 9 0 และ 1 อย่างนี้นะครับ เราจะได้เด่นหลักร้อยในสูตรที่1ก็คือ 6 7 8 9 0 1 เดี๋ยวเราไปใส่ในแผงก่อนนะครับ ในหลักร้อยเราสูตรที่1เราได้ 6 7 8 9 0 และ 1 อย่างนี้นะครับ ต่อไปเราไปทำสูตรหลักร้อยสูตรที่2พร้อมๆกันครับ ครับในสูตรที่2หลักร้อยนะครับเป็นสูตรที่แอดมินได้ ปรับปรุงสูตรนะครับซึ่ง ก็เป็นสูตรที่ประสบความสำเร็จอีกสูตรหนึ่งอันนี้เป็นสูตรเก่านะครับ ถ้า สมาชิกท่านใดยังไม่ได้ รับทราบนะครับอาจจะเป็น ให้ไปดูในคลิปก่อนๆได้นะครับ ในส่วนของหลักร้อยนะครับงวดที่ออก ประจำวันที่16จะได้เลข6 0 3แบบนี้นะครับ เลข ที่ได้ก็คือเลข6นะครับแบบนี้นะครับ ก็ถูกไปนะครับ ในงวดที่จะถึงสูตรหลักร้อยสูตรที่2ก็มีอยู่ว่าเราจะใช้แสนนะครับหลักแสน หน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนแสนคือ4นะครับ นำ4มานะครับบวกด้วยหลักพันนะครับ หน่วย10ร้อยพันพันคือ4นะครับ นำ4มาบวก2คงที่แบบนี้นะครับ เราจะได้4บวก4ก็เป็น8นะครับ8บวก2เท่ากับ0นะครับ บวก1คงที่นะครับก็เป็น1เป็น2นะครับเป็น3และเป็น4แบบนี้นะครับ เราจะได้เด่นหลักร้อย0 1 2 3 4อย่างนี้นะครับเดี๋ยวเราไปใส่ในแผงนะครับ ครับใน หลักร้อยสูตรที่2เราจะได้ 0 1 2 3 และ4นะครับ เดี๋ยวเราไปทำสูตรที่3หลักร้อยกันต่อครับ ครับในสูตรที่ 3 หลักร้อยก็มีระยะการเดินแอดมินก็ทำย้อนหลังไปตั้งแต่งวดที่ออก 083 เหมือนกับสูตรแรกนะครับ เป็นสูตรที่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะครับ งวดนี้เป็นงวดที่ 11 นะครับ ผลรางวัลก็ออกที่เลข 6 0 และเลข 3 นะครับ รางวัลก็ออก เลข 6 ก็ถูกไปนะครับ แบบนี้นะครับ ขออนุญาตใส่ สะท้อนแสงนิดนึง เราจะมาดูในงวดต่อไปนะครับ ขออนุญาตเลื่อนนิดนึงนะครับ สูตรก็มีอยู่ว่า เราจะใช้หลักพันนะครับ หน่วย 10 ร้อยพันพันคือ 4 นะครับ นำ4ไปวางแบบนี้นะครับ 4 บวกนะครับ หน่วยล่างคูณ 2 หน่วยล่างในที่นี้ก็คือเลข 9 นะครับนำเลข 9 มา คูณ 2 คงที่นะครับ 9 2 18 ทดไว้นะครับ ลบ 1 คงที่แบบนี้นะครับ เราจะได้ 4 บวก 8 เท่ากับ 12 นะครับ เอาแต่หน่วยคือเลข 2 นะครับ 2 ไปลบ 1 นะครับ ก็เท่ากับเลข 1 นะครับ บวก 1 คงที่ก็เป็นเลข 2 นะครับ บวก 2 คงที่ก็เป็นเลข 4 บวก 3 คงที่เป็นเลข 7 อย่างนี้นะครับ เราจะได้เด่นหลักร้อยในสูตรที่ 3 คือ 1 2 4 7 นะครับ เดี๋ยวเราไปใส่ในแผงนะครับ ครับในสูตรที่ 3 เด่นหลักร้อยเราจะได้เลข 1 นะครับ เลข 2 เลข 4 และเลข 7 อย่างนี้นะครับ เราจะได้เด่นหลักร้อยครบแล้ว 3 สูตรนะครับ สูตรที่ 1 เราได้ 6 7 8 9 0 1 นะครับ สูตรที่ 2 เราได้ 0 1 2 3 4 นะครับ และสูตรสุดท้ายเราได้ 1 2 4 7 งวดที่ผ่านมานะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ เราจะได้เลข 6 นะครับ ใส่เลข 6 ก่อนนะครับ เพราะเราเข้าเลขที่เลข 6 นะครับ อย่างนี้นะครับ โอเค สรุปนะครับ สรุป วิธีการตัดของเรานะครับ เหมือนเดิมนะครับ ในเมื่อสูตรนี้แผนของเราใช้ได้ เราก็จะตัดเหมือนเดิมนะครับ ให้ท่านสมาชิกดูสูตรที่ 1 และสูตรที่ 2 นะครับ สูตรที่ 1 เราได้ 6 7 8 9 0 1 สูตรที่ 2 เราได้ 0 1 2 3 4 นะครับ จับ 2 สูตรนี้ชนกันก่อนนะครับ จะสังเกตว่า 6 7 8 9 นะครับ ไม่มีในสูตรนี้นะครับ ก็จะเหลือ 0 และ 1 นะครับ 0 และ 1 แบบนี้นะครับ เป็นตัวชนนะครับ0กับ1นะครับสังเกตดีๆนะครับแล้วเราก็มาดูสูตรสุดท้ายนะครับ เหลือเลข1ตัวเดียวนะครับ ในงวดนี้เพราะฉะนั้น เด่นหลักร้อยของเราก็คือ1นะครับ สรุปนะครับ หลักร้อยของเรา3สูตร สูตรที่1สูตรที่2และสูตรที่3นะครับ แอดมินฟันธงไปที่ 1xx ในงวดประจำวันที่1มีนาคมพ.ศ. 2564 นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับดุลพินิจของท่านผู้ชมนะครับว่า1ตัวนี้จะมาหลักร้อยหรือไม่นะครับ แต่สังเกตดีๆนะครับ ถ้าการพลาดนะครับถ้าการพลาดนะครับในสูตรที่1และสูตรที่3เลขที่ชนกันนอกจากเลข1ก็จะมีเลข7นะครับก็จะมีเลข7นะครับ แอดมินจะใส่ตรงนี้ไว้นะครับกันพลาดนะครับ อันนี้ตัวรองนะครับแอดมินใส่ตรงนี้ไว้ก่อนนะครับด้วยดินสอนะครับรองนะครับ 7xx นะครับเพราะเขาชนกับสูตรที่1ในกรณีที่สูตรนี้หลุดนะครับ ส่วน เรามาดูสูตรที่2และสูตรที่3นะครับนอกจาก1แล้วเรายังเหลือ2และ4นะครับ ก็จะเป็น2นะครับและ4แบบนี้นะครับอันนี้คือตัวรองนะครับ มีอยู่3ตัวนะครับสังเกตดีนะครับนอกจาก1ก็มี2และ4และ7นะครับแอดมินจะใส่ตรงนี้ไว้นะครับ แต่เด่นสุดๆก็คือ นะครับเลข1อย่างนี้นะครับ ฟันธงนะครับ ในงวดประจำวันที่1มีนาคมพ.ศ. 2564 นะครับแอดมินให้ไปที่ 1xx นะครับหลักร้อยเด่นมากๆนะครับ ในตัวรองนะครับ7 2 4แบบนี้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับดุลพินิจของท่านผู้ชมนะครับ ในคลิปต่อไปนะครับโปรดติดตามนะครับเพราะจะ สรุป2ตัวล่างแล้วซึ่ง2ตัวล่างในงวดก่อนนะครับแอดมินให้ตัวกันไปที่39ก็ซึ่งก็ถูกตรงๆนะครับ39ก็ใกล้เวลาที่ รางวัลจะออกแล้วแอดมินจะเร่งทำคลิปแล้วก็ลงให้ท่านสมาชิกนะครับให้ไวขึ้น สำหรับสูตรหลักร้อยนะครับ มีเพียงเท่านี้ถ้าถูกใจในคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตามนะครับกดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่ให้พลาดในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ